อานิสงส์การทำบุญผ่านคณะสะพานบุญ ข้อหนึ่งเลยคือจะทำให้เรามีเพื่อน มีพวก มีบริวาร ไม่โดดเดี่ยว ไม่อ้างว้าง ข้อ2เป็นการลดทิฏฐิมานะอัตตา เป็นการลดอัตตาตัวตนว่าเราจำเป็นที่จะต้องออกหน้าออกตา หรือเป็นผู้มีชื่อเสียงในการทำบุญนั้น บางทีแล้วเราก็แสวงหาสิ่งสิ่งนี้ที่เป็นนามธรรมคำชมเหมือนกัน อยากจะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์รู้ อยากจะให้ทุกคนรู้ ได้รู้จักตัวตนของตนเองว่าตนเองนั้นเป็นผู้ทำบุญ ถ้าเกิดเรา ร่วมทำบุญกับคณะสะพานบุญ มันก็อาจจะออกชื่อของสะพานบุญหรือคณะนั้นๆทำให้เราไม่ปรากฏเป็นชื่อเสียงเรียงนาม นี่แหละเราจะทำใจได้หรือไม่ แต่ถ้าเราไม่ได้คิดมากอะไร ให้รวมกันเป็นหมู่คณะ มันจะได้ มีกำลังยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเราคิดแบบนี้ใจของเรานั้นจะยกขึ้นสูงมาก เป็นผู้ที่มีจิตใจไม่คับแคบ เป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างใหญ่และคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า ส่วนสะพานบุญนั้นก็แล้วแต่บุญบาปของเขา ถ้าเกิดเขาทำบุญเอาหน้า นั่นมันก็เรื่องของเขา บุญก็ส่วนบุญ อกุศลก็ส่วนอกุศล คนที่ทำบุญเอาหน้าก็จะไม่ได้บุญจริงๆ แต่ถ้าเกิดสะพานบุญมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีอ่อนน้อมถ่อมตน และมีจิตใจคิดเผื่อแผ่คิดไปในเรื่องของประโยชน์มากกว่า ตรงนั้นสะพานบุญก็ได้บุญมาก เราก็สลับกันก็ได้ บางครั้งเราก็เป็นสะพานบุญเอง บางครั้งเราก็ทำกับคณะของเขา บางครั้งเราก็ทำโดยตรงอะไรแบบนี้ แต่จำไว้ว่ายิ่งเป็นหมู่คณะเท่าไหร่ มันยิ่งมีอานิสงส์มากขึ้น มันจะทำให้เราไม่ห่อเหี่ยวในเรื่องของบริวาร ไม่ห่อเหี่ยวในเรื่องของคนมาช่วยอุปถัมภ์เพราะเราเรียกได้ว่าเป็นบุญสามัคคีทำร่วมกับคนอื่นเป็น มันก็จะทำให้เรามีอานิสงส์ทำงานร่วมกับคนอื่น ได้อย่างผาสุกจิตใจร่มเย็นนั่นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ